ลำกลอนชุดพี่อ้ายกับน้องเมีย มาวันนี้สิได้ลำลองเป็นนิทาน เรื่องพี่เขยกับน้องเมียสิว่าไปจังใดนั้น กะสิไขขันขอประพันธ์กลอนละเว้าต่อ พอให้ชาวพี่น้องได้ฟังแล้วนะม่วนเปิ้น ยังมีนางหนึ่งนั้นมีนามว่าสาวอุไรพร เพิ่นละไปส่งข้าวพี่อ้ายอยู่ปลายไฮ่นาสวน มื้อหนึ่งนั้นเพิ่นละไปส่งข้าวพี่อ้ายได้ลาเมื่อยนอนหลับ ทั้งเหล่าป่าของลับละบ่เอาทั้งไต ทั้งดาวนอนหงายใบทางกลางเฮ็ดจูบู ปานหมากหมูป่าแล้วมันเป็นแป้วอยู่บางกลาง ทางพี่เขยยังก็ยืนข้างยาง ยืดซองจนคอแข็ง ข้าวบ่กินก็มีแฮง ได้เบิ่งหอของนาง ปาให้ควายกินก้ากลางนากะบ่ได้ ปานว่าปลาคอใหญ่เพิ่นอยู่ใต้พกผ้า เห็นของนาอยากแล่นตำ ทางพี่เขยก็เลยว่า แม่มึงเด้อ กูสิหาทาลำ พี่อ้ายคิดอยู่ในใจ หาวิธีใบกลสิเฮ็ดคนก่อนมานี่ บ่ได้กินหยังข้าวสิหิวตายก็ตามซ่าง คันได้สีนางข้าวบ่มีอยู่ท้องสิตายแล้วก็ซ่างมัน เว้าเท่านั้นแล้วลงทุ่งบ่อยๆ เก็บหมากหอยได้พอดีเต็มคุ และคอยย้ายแต่หนองน้ำ ย้ายลามไปถึงที่เถียงนาบ่อนนาอยู่ ย้ายไปข้างใบฮู แปะใบหีอีหล่ามันบ่ฮู้นะเมื่อคิง ทางน้องเมียยังกะเหยียดคิงมิง หีทอฟ้าละเอิง ส่วนพี่เขยยังกะกางเกงเพิง ละบ่มีความเบา พอมันเอาหอยข้างหีนางคักแน่ ทางพี่เขยก็เลยว่า อีนาง อีนางเอ้ย ลุกขึ้นมาทำแม่เบิ่งหมากหอยเข้าหมุน หีเจ้ากะสร้างเป็น ทางน้องเมียเพิ่นกะลุกโลดเต้น ฮ้องโฮจนสุดเสียง เต้นจนเถียงนาเซ มาสร้างเป็นแท้นอนี่ พี่อ้ายจันบอนเอ้ย แนวหมากหอยเข้าหี เป็นจังใดแล้วพี่อ้าย มันบ่ตายแล้วบ่ไป มันบ่เป็นข้อใหญ่แล้วบ่ดื้อพี่อ้าย ทางเบาพองอยากอาย ทางพี่อ้ายก็หัวหึกอยู่ในคอ มันบ่รอละทางเคาะ ย่านแต่ตายและไล่เจ้า ยามเมื่อดนนานเข้าหมากหอยนามันสิแย่ บาดมันเป็นหมากแห่หนังท้องสิแตกตาย ทางน้องเมียก็เลยว่าซอยข่อยแน่พี่อ้าย ทางโนบาสาธุ สาธุ แล้วก็กลับคืนเมือบ่นานถึงบ้าน พอแต่ไปถึงบ้านก็ค้านคำบอกแม่ แม่เฒ่าฮ้องปากแหล่ กูนี่แฮงบ่เคย โอ้ย บ่เคยเห็นจักเทื่อแหละเขยเอ้ย เขยเอ้ยเขยให้มึงเตรียมซอยน้องให้วิดบางปานตาย บุญคุณมึงเหลือหลายสิซอยเหลือในคราวนี้ พอเมื่อได้ที่แล้วหมอจันบอนได้ลงเด็กบอกว่านางคอให้ 7 มื้อย่านแต่ตาย ผู้ที่เสียคอไร้ลักษณะต้องเพียงพอ หมอหลายคนคุยงอขดไปแม่นหมอนั่น คันว่าสั้นบ่มีทางสิหายได้สิตายไปถิ่มเป่า ส่วนแม่เมียกะจังเบาสิหาไลบ่อนจังใด ทางลูกเขยขี้ดื้อผู้ที่เตรียมท่าไว้ก็ขำอยู่ในใจ ไปทางไปหาไผก็บ่มีหนทางจังใดสิไปพร้อม ไปหาคนคุยงอแนวมันอยู่ในป่าบ่แม่นแนวสิไปหาขอเอาได้ง่าย เอาจังสี่สะง่ายลูกสิเป็นผู้แก่บรรณานะซอยเดือ คือหนองเหือบังทางหนองย่างขุดจอกคนตั้ง 10 หมู่บ้านบรรณาเพิ่นสิลง ให้แม่เฒ่าไปแนมเบิงถ้าไผบ่นุ่งส่งคุยกงทางปลาย เป็นลูกชายของไผให้จื้อจำเอาไว้ บรรดุนได้ลงแหหนองจอกเคยก็บอกแม่เฒ่าไปได้จองนะเบิงเอา แนวแม่เฒ่าคนบ่จักหยัง ฟังแต่ความของเคยได้เฮ็ดตามความเบา เคยจึงเอาในร่อนดังสามผูกจอง ผูกคุยงอลองของแล้วลงน้ำ แล้วบานแหคนผู้ฟังเอ้ย โอ้ย น้ำ ทั้งแม่เฒ่าเปิ้นระเบิดแท้แลยืดซองนะมองหา สอดสายตาไปหาเคยของโตบ้านแหบ่เอาส่ง เดี๋ยวเข้าไปหยังกะขดกงจงว่าแม่นแม่นเผาแล้วคุยงอละคือว่า ทางแม่เฒ่าก็เลยว่าสาธุ สาธุ จังแม่นวาสนาหมอสิบ่ได้จ้างบุญข่อยจังแม่นรวย นั่งเคี้ยวหมากจ้วยจ้วยอยู่หิมฟังค่อยเคย ตาบันเลย 3 โมงบ่ายลงสีเมื่อบ้าน บ่ทันนานเคยขึ้นหาป่าและหอดฟัง เห็นแม่เฒ่านั่งยิ้มสีหน้าหลอกซื่นบาน ทางลูกเขยก็เลยออกปากต้านถามแม่มาแม่เป็นไดแม่ เห็นบ่คนคุยงออยู่บ่นอวันนี้ หรือบ่มีสาซ้ำสิตายไปถิ่มเป่า ส่วนแม่เมียกะจังเบาเห็นแต่เคยตอนนั้นผู้มีใบหลอกซอยเดือ พอแต่เมื่อหอดบ้านมือไม่ไปสะลอ เอาสาวอุไรพรไปเสียก็ละอยู่เทียงหน้าหน่อย แม่เฒ่าคอยถือก่อนยืนรออยู่ใต้อีลาง โอ้ย เขียดบางหอยมันเข้าหยีอีนางคอยทะยียิงยีสิตีซ้ำบ่ได้ดอม ทางลูกเขยยังกระเทียมทาจอมาหอยยักเต็มพก จับน้องสาวอุไรพรลงนอนหงายน่ะใส่เถียงหน้าหน่อย ลึกเข้าไปจำหมอย จักน้องเมียจักพี่อ้ายบ่จักความบ่จักง่ายละปากเบี้ยวแป้งแงง ทั้งของแท่งของเราเอาหอยทิ่มนะปอนลง ทางแม่เฒ่าเพิ่นเอาค้อนฟาดป้ง ป้ง ตีนำละทั้งทู เพิ่นเลยว่าเย็ดแม่มึง มึงเข้าหีลูกสาวกูบ่จงมันเอาไว้ จักให้ว่าจั่งใด ทั้งน้องเมียทั้งแม่เฒ่าหลงโกนลูกเขยใหญ่ ให้พี่อ้ายรอสีจนหีเบี้ยว บ่ามาแข้ง โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย ละนา